ยัง
อ่า
insert ก่อนนะคะมีใครกดไลค์ไหมคะ
อะไรนะ ครับ
หมดแล้วขยับมาทางนี้
กดแล้วด้วย ทางนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะ
ครับ
อ่ะ
พร้อมยังคะได้ยังอ่ะ
เอาเลยเอาเลยสั่งเลย
ครับ
โอเค เสิร์ฟนะคะ ไปยัง เสร็จยัง
มาแล้วนะ อ่ะเริ่ม
อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้ยังค่ะนะคือแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ย ยัง
เอาวันนี้ทั้งสองคนมาร่วมงาน Beauty Asia เป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็คือดีใจครับอย่างที่บอกไปบนเวทีว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Beautrium ทุกครั้งครับ
ใช
แล้วก็วันนี้ก็เหมือนเป็นอีกแบบว่าหนึ่ง
่
bookmark ของ Beautrium ที่ก็ใหญ่ครับเป็นงานใหญ่ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ดีใจที่เขาคิดถึงเรา
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าความรู้สึกที่ได้ขึ้นเวที
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะรู้สึกว่าแบบได้มาเจอแฟนคลับอีกทีนึงคือแบบพวกเราก็ได้เจอบ่อยแต่รู้สึกว่า
ใช่
ได้เจอทุกครั้งความรู้สึกต่างต่างไปทุกครั้งเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ วันนี้มาร่วมงานกับบัสด้วยก็เลย
ใช่
เฮ้ยทำตัวไม่ค่อยถูก
ใช่ทำตัวไม่ถูก
จริงๆวันนี้เราก็มาเป็นตัวแทนของ T-Pop เนอะ
ครับ
ครับผม
ความเป็นแบบเทรนด์ beauty ของเรามีการพูดคุยเรื่องการดูแลตัวเองอ่ะ
อืม
ครับ
ไหนลองพูดอีกทีดีกว่าว่าเรา มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็หลักๆสำคัญก็คือว่าดูแลจากภายในสู่ภายนอก ถ้าเราสวยก็สวยจากภายในก็คือการดื่มน้ำ
ดื่มนะ
เพราะว่าดื่มน้ำอ่ะ
หน้าอ่างหม้อหุงข้าว ใช่เลยไหม
วิธีไหนอะคะเนี่ยไม่รู้จักเลยอะ
อุ้ย
แต่ทันนะแต่ทันด้วย
เอาทันไหมทันไหม
แต่ว่าเราดื่มน้ำได้ครับผมดื่มน้ำ
ครับ
ตื่นนอนดื่มน้ำแล้วก็แบบตลอดทั้งวันเลยจิบตลอดทั้งวันช่วยครับผมช่วยให้ผิวเราดี
ออกกำลังกาย ของผมอ่ะอันนี้ภายในสู่ภายนอกละของผมภายนอกว่างเป็นแบบการแต่งเพิ่มความแบบมั่นใจให้ตัวเองครับ
อืม
ผมกับอาโปอ่ะสองคนเนี่ยชอบแต่งหน้ามาก
ใช่ครับชอบแต่งหน้าชอบหาเทรนด์การแต่งหน้าใหม่ๆ
ใช่อะไรใหม่
เพราะว่าการแต่งหน้าคือมันอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือต้องตามไม่ทันครับว่าณตอนนี้การแต่งหน้าแบบไหนถึงจะเหมาะสม
ๆใช่ ใช่
แสดงว่าส่วนตัวก็ต้องมี item ที่แบบว่าพกติดตัวตลอดเวลาแน่นอน
มีครับจริงๆไอ item หลักๆคือกระเป๋าเครื่องสำอาง
จริงผมยกเป็นผมกับอาโปอะมีกระเป๋าแยกเป็นของตัวเองแบบแยกแบบยกแบบพี่ช่างแต่งหน้าเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
หมายถึงว่าสามารถใช้ของผมได้เลย
ใช่
ใช่สามารถแทนผมได้เลยถ้าพี่ช่างแต่งหน้าลืมอะไรบางอย่าง
ใช่ครับใช่ ใช่
ถ้าให้เลือกได้เลือกหนึ่งอย่างแบบจึ้งๆแบบ
แล้วแบบ
ไว้
ขาดไม่ได้เลย
หนึ่งอย่างแล้วมันปึ้งได้เลย
โอ้ยยากจัง
อ่ะแต่ everyday look ผมใช้ cushion ครับผมใช้แค่ cushion เลย
หนูใช้ลิปครับผมเพราะว่าปกติถ้าเกิดไม่แต่งหน้าก็จะทาแค่ลิปครับ ใช่อันนี้มัน
แสดงว่าเราก็เป็นคนช้อปปิ้งเครื่องสำอางค่อนข้าง
โอ้โห
สุดๆฮะ
แหลกครับแหลก
อันเก่ายังไม่หมดเลยอะ
เรียกว่าแหลกเพราะว่าไม่ว่าจะลิปสีที่ดูไม่น่าจะทาได้หรือก็ซื้อให้หมดซื้อมาเก็บ item
ลิปสีนูดเอามาทำไม
สีที่ทาไม่ได้เช่นสีอะไรบ้าง
อย่าง
เนื้อ
มันเป็นเขาเรียกคือตอนนี้ครับเทรนด์การทาลิป base ก่อนทาลิปแบบว่าสีจริงๆอ่ะกำลังฮิตหนูก็เลยซื้อมาแต่ว่าทาแค่สี
อ่า
base ไม่ทาสีอื่น
แล้วอาโปก็จะชอบมาบอกในห้องว่า โปป่วยมากเลยทำไงดีแล้วพวกผมก็เออไปนั่งพักก่อนไป
แต่
แต่ทาอยู่อย่างนี้
ว่าหนูทาสี base ครับจริงๆมันใช้ช่วยเรื่องแบบว่าใครที่ปากครับมันจะทาสี base ก่อนมันจะช่วยกลบสีปากใช่สีชัดขึ้น
ทำให้สีแบบลิปจริงๆอะชัดขึ้น
แล้วเรามีเคล็ดลับอะไรที่อยากจะแนะนำกับแฟนของเราบ้างไหม
อืมเคล็ดลับเหรอคะ อะไรดีล่ะ หนูว่าช่วงนี้การ เทรนด์การแบบว่าแต่งหน้าแบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไร
พอสอจีนพ
อัพลงไม่น่าอ๋อ
อ๋อตัวอินตัวอินไหมครับ
อสอจีนกำลังมาเป็นเต่าอินใช่ใช่
แต่งหน้าชัด
บ๊วยเค็ม
ให้ทุกอย่าง มัน
บวยเข้มเหรอคะ ไม่น่าใช่ ใช่ครับการแต่งหน้าแบบพอสอจีนแต่ว่าคือทาง พอสอจีนที่บอกก็คือมันคือการแบบแต่งได้แต่งแบบแต่แบบกริบอะครับบอกเลยถึงว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
พูดมันหลากหลายมากแบบทางนั้นคือแบบนำเทรนด์จริงๆเรื่องการแต่งหน้าต้องให้เขาตรงนี้
ก็ฝากเชิญชวนให้แฟนๆมาร่วมช็อปกับงานของเราวันนี้หน่อย
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับฝากมาช็อปที่BEAUTRIUMกันเยอะนะครับตอนนี้ก็คือกำลังล่ดราคากันเลยเพราะว่าลดมันลดสูงสุดถึง
ใช สูงสุดถึง60% เลย
60% ใช่ครับตอนนี้ถ้าเกิดว่า มาตรงนี้ก็คือจะสามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป
ใช่ แต่ถ้าใครไม่สะดวกไปที่สาขาใกล้บ้านได้เลยฮะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะมาพูดถึงเพลงใหม่กันบ้าง
ครับเพลงใหม่อ่ะพูดให้ถูกต้อง
เพลงใหม่ชื่อว่าอะไรคะ
ขอเสียงหน่อยครับ
มาซอง
อายอซอถือว่าทำได้ดี
อะไร
เป็นการแก้ปัญหาที่เลิศอยู่ ครับผมชื่อเพลงใหม่ของเราคืออยากแชร์เพลงรักทุกเพลงให้เธออยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกวันครับผม
โอ้อยากแชร์
อะไร
พูด
อยากแชร์เพลงรักให้ทุกเพลงให้เธออยากแชร์เพลงรัก
ทุกเพลง ให้เธอทุกวันใช่ครับ
ให้เธอทุกวัน
เรียบร้อย
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง feedback การตอบรับ
ที่จริง
ก็คือมาเรื่อยๆครับแฟนๆก็
ใช่
ชอบครับเพราะว่า
เป็นเพลงที่ฟังง่าย
อันนี้ก็เป็นเพลงที่ง่าย ฟังง่ายครับหมายถึงว่า
ฟังได้ทุกวัน
ช่วงนี้ได้พยายามได้ทำเพลงที่มันแบบว่าฟัง ง่ายๆเปิดฟังบนรถอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าขับไปทำงานตอนเช้าไปซื้อกาแฟ
ใช่ ก็ฟังได้
อะไรอย่างเงี้ย
ใช้ชีวิตปกติก็ฟังได้ครับพยายาม
in love กับใครก็ส่งไปให้
เออ
ใช่เพราะว่าเราเห็นแบบว่าพวกคุณมีการเขาเรียกว่าแท็ก
ใช้ได้ในสถานการณ์
IG Story
อ่
ใช่ครับ
ให้
า
ใช่
เพื่อนๆ T-Pop ในวงการ
ใช่ครับ
จริงๆจริง
ครบทุกคนหรือยัง
พยายามอยู่ฮะพยายาม
ๆพยายาม ซึ่งตอนแรกคือหมุดหมายของเราอ่ะไม่ได้แบบว่าอยากจะ ไม่ต้องให้เขาแชร์ต่อก็ได้แต่ว่าเราแค่อยากจะแบ่งเพลงของเราให้เขาฟังแต่ว่าพอเขาแชร์ต่อมันก็เลยเป็นเหมือนกับว่า
ใช่
เป็นบอมที่มันแบบว่าทำกันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆวงกว้างเนี่ยก็รู้สึกดีครับใช่
ใช่ วงกว้าง รู้สึกขอบคุณแบบเพื่อนๆวงการ
ใช่
T-Pop มากๆที่แบบเขา
ใช่ครับที่สนับ
มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขนาดนี้
ใช่ครับ
เอาแล้วสำหรับเพลงนี้นี่มี challenge ไหมคะ
จริง
challenge คือพูดชื่อเพลงเลยฮะ
ถูกนะ
ทุกคนสามารถถ่ายได้เลยฮะแบบตั้งกล้องแล้วพูดชื่อเพลงให้ถูกแล้วแท็กพวกเรามาใครถูกเอาไปเลย10
ใช่ถูกครับถูก
คะแนนครับ
อันนี้คือได้แบบไปลองถ่ายกับเพื่อนๆ T-Pop ของเราบ้างหรือยังว่า
ยังเลยครับเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดเจอเดี๋ยวจะลองถามดู
เดี๋ยวจะพยายาม ให้เขาพูดได้ถูก
ใช่
แล้วมันมีท่าเต้นไหมคะ
มี
มีครับ
นอกจาก
ฮะ
มี
พูดให้ถูกแล้วต้องเต้นไปด้วยพูดไปด้วยไหม
เอ้ยคนนี้เขาเป็นคนคิดท่า
คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีท่าที่แบบว่าง่ายง่ายง่ายมากๆให้ได้ดิ้นกัน
ง่ายๆ
spoil ได้ไหมคะ
แต่เราชอบคิดท่าง่ายๆเนี่ย ใส่หูฟังมันคือใส่หูฟัง เป็นอย่างนี้
มาพูดถึงคอนเสิร์ตของเราว่า
ได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง คุณได้ละ
ตื่นเต้นเลยคนนี้ตื่นเต้นเลยอะไรอ่ะ
คอนเสิร์ตเหรอครับ
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมครับเตรียมตัวใช่
เตรียมตัวครับผมใช่
แล้วประกาศขายบัตรยังไงบอกได้ไหม
ก็คือเดือน
เดือนไหนเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมครับผมแล้วก็เรื่องวันเดี๋ยวรอ
ใช่ฮะ
official ประกาศ
ใช่
ช่วงนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
เฮ้ยเยอะแยะเลยฮะ
คิดว่ามีแน่นอนครับ อะไรที่ใหม่ๆคิดว่าไดอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็น
ครับผม
เรา
ใช่
ครั้งก่อนเหมือนจะมีเขาเรียกอะไรนะไดการละคร
รายการละคร
คนก็เหมือนจะคาดหวังว่ารอบนี้มันจะต้อง
นะ
up level ขึ้นไปอีก
ก็รอดูครับอาจจะไม่ใช่การละครแต่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
up level เป็นอะไรที่มัน advance ขึ้นไปอีกมีอะไรอีกที่คิดได้
ใช่ ด้ วยจุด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 อะไรอย่างเงี้ย กลัวมากกลัวพูดอะไรหลุดออกไป
กูพูดอะไรแล้วมันแปลกประหลาดออกไป
ใช่
ไม่เรา
อย่า
แอบ spoil โชว์ของตัวเองนิดนึงอะไร
ครับผม
อ๋อ
อย่างเงี้ยได้ไหมเอาที่แบบว่าจะไม่โดนตำรวจจับ
ก็
ตำรวจอยู่นี่เลยเนี่ย
ถ้าที่ spoil ได้ก็จะมีเป็นโชว์โมนาลิซา มีโมนาลิซาครับ
ต้องโชว์อยู่แล้วเนาะ เป็นเพลงแบบยู
เฮ้ยหนูไม่รู้หนูพูดอะไรได้อ่ะ
อาจจะเป็นเพลงพวกเราแต่อาจจะอัปเกรดขึ้น
อะไรแบบนี้ครับผมใช่ใช่
ไป อะไรใหม่ๆอะไรนะ
มีแน่นอนครับผมแล้วก็ยื่นเรื่องไปแล้วครับ
ครับ
อยากรอทุกคนรอดูได้เลยครับผม
แล้วได้รับเรื่องหรือยังบ้าง
ใช่คือคอนเสิร์ตนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ทุกคนได้บ้างแต่แบบ ที่เราเตรียมไว้เป็นอะไรที่แบบ DICE อยากทำมากๆและอยากให้แบบคน แบบแฟนๆได้เห็นว่าพวกเราอยากให้เขาเห็นอะไรมากกว่า
พี่วินว่าของหนูใหม่ไหมของหนูใหม่
รอดู ก็ใหม่นะสำหรับยังไม่เคยเห็นอโปทำแล้วกัน
ถ้าเกิดมันต้องเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ก็ไหนลองเชิญชวนแฟนๆหรือว่าต้องอวยพรมาให้เขากดบัตรได้
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต DICE ด้วยนะครับจะจัดขึ้นที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีวันที่ 6 กันยายนนี้นะครับส่วนเรื่องกดบัตรนะครับก็ฝากติดตามรายละเอียดได้ที่ dice.sunray แล้วก็ dice_sunray ได้เลยครับผม
ใช่ ครับผมแล้วก็ฝากเพลงใหม่พวกเราด้วยนะฮะครับผมอยู่ดู
มีอะไรใหม่ๆแน่นอน ใช่ครับผม
MV ได้ทาง YouTube Tada Label ครับแล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform นะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ